แรกได้มาก่อนนะ9 6 0แบบเขาเรียกว่าน้ำจิ้มนะเด็กๆเล็กสองบครับคูณ20อุ้ยเลือจะเชื่อสาวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับมาเจอกันอีกแล้ววันนี้เรามาจัดเกมนี้จินนี่3เวชเชสนี่ภาษาปกิษผมเป็นไงบ้างพกมาอยู่ที่6,100ครับจัดกันมาและ200เลยแล้วแต่ เขาบอกว่าเกมนี้นะครับไอฟีเจอร์ห้าหมุนนะครับไอฟีเจอร์ห้าหมุนมันปรับมาใหม่นะจ่ายง่ายขึ้นเพราะปกติเมื่อก,ก่อนผมเล่นนะฟีเจอร์ห้าหมุนคือว้าวสะบัดคาดเสียเกียสะดุดแล้วมาดูกันว่าผมจะได้เข้าหรือเปล่าก็เล่นไม้หนักอยู่นะไม้ละ200เลยอนะรุนใะห้เข้าแลา้วกันอุ้ยเข้ายังไวเออนี่ะจินนี่นะ ฟีเจอร์มันจะมีอยู่3แบบแบบแรกก็คือ12หมุนก็คือตัดตัวถูกออกไปแบบ8หมุนก็คือชวิลลิ่งายและเราจะเล่นแบบ5หมุนนะครับก็คืออินครี e คูณ5 Every ว p ร n ปินนี่ <Wow. S 1> ก็คือเพิ่มคูณ5ทุกๆรอบหมุนนั่นเองนะแต่มันมีให้แค่5รอบนะมาดูกันว่าจะได้สักเท่าไหร่เออเห็นเขาบอกว่ามันปรับมั่งไปใช้แลก,กว่าเดิมผมไม่เชื่อต้องมาพิสูจน์ครับดอกแรกได้มาก่อนนะ960แบบเขาเรียกว,ว่าน้ำจิ้มนะ มีเลของุครับคูณกีอุ้ยเฮ้ยออนึ่งกอคูณี่ติงงงอเลยก็คือส0 0 0มื่อะเหลือจะเชื่อหรือที่เขาบอกเป็นเรื่องจริงวะเอาดิเอาดิเอาดิ สุดจัด42,400เน ін, ้นๆและเหลืออีกหนึ่งไม้ด้วยเอาเอากับเขาที่จ่ายเป็นไฟล์าปปะคายนะถ้าวายมาอีกสักตัวนี่บอกเลยว่า8ปดหมื่นจ่ายเป็นอู้ฟัวปะคายอีกหนึ่งดอกครับเท่าไหร่160อคูณยี่สิบเอ้ยหี 4, อ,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 อู้คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปไหรือเปล่าเนี่ย พกมาเท่าไหร่นะเมื่อกี้หกพันหนรอนะครับล่อไปส <Wow. S 1> ี่หมื่นามร้สิบโอ้โหสนาทีนิดๆเท่านั้นเองนะโอ้ได้มาห้าหมื่นอะโอ้เหลือจะเชื่อจริงๆเอากับเขาดิ e. เอาไว้ว่าใครที่สนใจอยากเล่นนะแนะนำเลยเกมนี้นะครับ g i n n t r e e Wishes นะสำหรับวันนี้คงต้องพอแค่นี้ขอตัวไปถอนก่อนละกันนะโอ้โหบันเทิงเริงรมจริงๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ yeah.